ที่แท้พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบน้องชายเนวินสั่งยุติคดีบอสอยู่วิทยาสวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรากลับมาที่เรื่องร้อนของสังคมที่ต่างพากันทัวร์ลงที่คดีบอสอยู่วิทยาวันนี้เรามีรายชื่อของนายตำรวจที่ลงนามไม่ค้านคำสั่งอัยการสูงสุดก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับที่แท้พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบน้องชายเนวินสั่งยุติคดีบอสอยู่วิทยาขับรถชนตำรวจตายโดยเป็นผู้ลงนามไม่แย้งคำสั่งของอัยการที่มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี กรณีสำนักงานอัยการสูงสุดหรืออสสได้เซ็นคำสั่งไม่ฟ้องและให้ยุติการดำเนินคดีกับนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้มีการคัดค้านพร้อมกับรีบถอดหมายจับในทุกคดีจนนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอย่างกว้างขวางแสดงความเคลือบแคลงสงสัยต่อการทำหน้าที่ของทั้งสำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.ว่ามีการช่วยเหลือและเลือกปฏิบัติเฉพาะกับคนรวยและไม่พิจารณาตามกฎหมายหรือทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่ขับรถชนเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อจนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นจากการตรวจสอบพบว่าในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ที่ลงนามไม่แย้งคำสั่งของพนักงานอัยการหลังอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีคือพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่แทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำหรับพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นน้องชายของนายเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทย พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบจบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงและประสบการณ์การทำงานตั้งแต่เป็นกรมตำรวจก่อนเปลี่ยนเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีประสบการณ์ในตำแหน่งหน้าที่ของตำรวจมากมายและเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.โดยในระดับผู้ช่วยผบตร.หกตำแหน่งพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบจากจเรตำรวจเป็นหนึ่งในหกที่ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตร.ว่ากันว่าในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผบตร.ซึ่งมีสายสัมพันธ์นักการเมืองใหญ่มีโอกาสขยับติดยศพลตำรวจเอกและอาจจะได้ขึ้นเป็นรองผบตร.ก่อนจะเกษียณอายุราชการปี สอง องพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกัน ขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจสำหรับแหล่งข่าวนี้นะครับ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เปิดออกมาถึงรายชื่อตำรวจที่ลงนามไม่คัดค้านคำสั่งอัยการในคดีของบอสอยู่วิทยา เชื่อว่าหลังจากนี้ไปทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายอัยการสูงสุดจะต้องเตรียมแถลงข่าวเพื่อตอบสังคมให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคดีบอสอยู่วิทยาเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับสังคมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ